ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ พลิกชะตาชีวิต
เขาก็ถามว่าจะเอาอะไรจะเอาวีลแชร์หรือจะเอาเงินจะบอกจะไม่เอาวีลแชร์จะนั่งไม่ได้เงินเอามาเดี๋ยวก็หมดจะขอเป็นอาชีพ
ร้อยลูกปัดจากหัวใจ
ทุกอย่างมันดูปกติครับ
รู้แล้วรอด ถอดรหัสลับ
ผมเห็นน้องผู้หญิงหันมาแล้วก็กระซิบกับผมว่าช่วยด้วยครับ
ช่วยเหยื่อล่วงละเมิด สวัสดีครับ คุณผู้ชมเปิดรายการคืนนี้กับเรื่องราวของคุณจอยจันจิราทองเสถียรผู้พิการตั้งแต่กำเนิดที่เธอได้ทำลายขีดจำกัดของร่างกาย จนสามารถพลิกชีวิตจากคำว่าพิการ และเลือกที่จะลิขิตชีวิตตัวเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อว่ามาจากความคิดและทัศนคติที่น่าทึ่งของเธอผู้นี้ครับ
คนที่แบบว่าเป็นเหมือนจอยอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าไปคิดน้อยใจอะไรมากต้องยอมรับความจริงและสู้ไปให้ได้แล้วถ้าเกิดเราคิดมากคนรอบข้างเราก็จะไม่มีความสุขด้วยเขาก็จะเครียดตามเราไปด้วยเราต้องสู้ไปกับเขา
นอกจากทัศนคติที่ดีแล้ว สิ่งที่เราเห็นก็คือ เธอไม่ยอมที่จะปิดกั้นความสามารถของตนเอง และเลือกสิ่งที่ยั่งยืนให้กับชีวิต
เขาก็ถามว่าจะเอาอะไรจะเอาวีลแชร์หรือจะเอาเงินจะบอกจะไม่เอาวีลแชร์จะนั่งไม่ได้เงินเอามาเดี๋ยวก็หมดจะขอเป็นอาชีพ
เมื่อได้รับโอกาสต้องบอกเลยว่า เรื่องงานเย็บปักถักร้อย กลับเป็นงานที่เธอถนัด และนี่ก็คือผลงานจากคุณจอยทั้งหมดเลยครับ คุณจอยพิการตั้งแต่กำเนิด แขนขาของเธอบิดผิดรูป ส่วนแขนซ้ายอ่อนแรง กระดูกสันหลังงอไม่ได้ ทำให้คุณจอยไม่สามารถนั่งหรือเดินได้เลย ชีวิตของเธอจึงต้องนอนทำกิจกรรมทุกอย่าง ถ้าเธอจะไปไหนก็ต้องกลิ้งไปกันแหละครับ โดยปกติคุณจอยจะคลุกคลีอยู่กับแม่ เพราะพี่ชายฝาแฝดของคุณจอยต้องออกไปทำงาน ซึ่งแม่ก็ทำงานรับจ้างต้มไก่อยู่ที่บ้าน เพื่อที่จะมีเวลาอยู่กับคุณจอย ที่ผ่านมางานรับจ้างต้มไก่คือรายได้ทางเดียว ที่เอาไว้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของสองแม่ลูกคู่นี้ครับ
ให้กำลังใจเขายังไงอะ
ก็บอกเออมันเป็นแล้วจะทำไงอะลูกมันเดินไม่ได้เราก็ค่อยๆกลิ้งค่อยๆ ขยับเอาอะไรเงี้ยเขาก็ค่อยๆฝึกจริงอย่างว่า เสื้อผ้าเมื่อก่อนเขาใส่ไม่ได้ต้องใส่ให้เขามาแล้วเขามาฝึกนุ่งเขาได้เขาก็นุ่งของเขาเองใส่เขาเองได้ผ้าแขวนไปที่เราเขาก็ฝึกทำสอยไม้เอามีไม้เขาสอยมาใส่เองได้อะไรได้หมดก็สบายขึ้นมาว่าไม่ต้องไปหยิบให้เขาเอามาใส่ให้เขา ก็เหลือเท่ากับ ซักผ้าให้เขาเขาใส่ตะกร้าไว้ ก็เอามาถึงกำหนดก็มาซักให้เขาแล้วก็ หุงหาเขากินนั่นแหละ
คุณแม่บอกกับเราว่า เธอแทบไม่ต้องดูแลลูกสาวคนนี้เลย เพราะเขาสามารถดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง มีแค่เพียงสองอย่างที่เธอต้องทำให้คุณจอย คือการจัดเตรียมอาหารและซักผ้าให้ ถึงแม้ว่าร่างกายของคุณจอยจะเป็นอุปสรรค แต่เธอก็ไม่อยากเป็นภาระของใคร เธอจึงช่วยเหลือตัวเองทุกอย่างเท่าที่ทำได้ และพร้อมที่จะลิขิตชีวิตตัวเอง ยังพยายามพัฒนาความสามารถของตนเองอยู่เสมอ
เริ่มได้ร้อยลูกปัดยังไง
เริ่มต้นเลยคือที่อบต.เขาเอาเงินมาแจกเงินเบี้ยยังชีพคนพิการนะคะแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาก็เลยถามว่าใครอยากได้อะไรให้บอกแล้วเขาเหมือนว่าเหมือนมานั่งคุยกันหลายๆคนเขาก็ถามว่าจะเอาอะไรจะเอาวีลแชร์หรือจะเอาเงินจะบอกจะไม่เอาวีลแชร์จะนั่งไม่ได้เงินเอามาเดี๋ยวก็หมดจะขอเป็นอาชีพ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปติดต่อให้ว่ามีงานอะไรที่เหมาะสม
ทำไมตอนนั้นเราถึงบอกเขาว่าแบบขออาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะวีลแชร์จะนั่งไม่ได้อยู่แล้วเงินเขาให้มาเดี๋ยวมันก็คือหมดอะเขาก็ให้อย่างน้อยก็ 5,000 หรือ 10,000 ก็หมด ถ้าเป็นอาชีพเนี่ยคือเรายังต่อยอดได้อีก
หลังจากที่แจ้งเจตนาไป คุณจอยก็ได้รับการเรียนการสอนร้อยลูกปัดจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อพัฒนาคนพิการ โดยใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมง สอนเทคนิคพื้นฐาน หลังจากนั้นเธอก็มาฝึกฝนทำเอง ซึ่งงานร้อยลูกปัดชิ้นแรกของเธอใช้เวลานานกว่า1 วัน เพราะเธอต้องนอนร้อยลูกปัด เธอบอกว่าแรกๆเธอจะปวดแขนจึงทำนานไม่ได้ แต่พอถักไปเรื่อยๆ ร่างกายก็เริ่มชิน และเธอก็ทำมันได้คล่องขึ้น
นะสอนให้ถักเป็นผ้าพันคอ ก็ไม่ได้หรอกก็ทีแรกก็ไม่ได้นะเขาบอกว่าใจเย็นๆทำไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ปกติเหมือนคนอื่น คือต้องใช้เวลากับมันหน่อยนึงทีแรกก็แจกเขาก่อนไม่สวย ก็แจกให้คนนู้นคนนี้ญาติๆกันพอทำสวยแล้วเขาบอกขายได้นะ อย่างนู้นอย่างนี้เป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากทำอยากเอาไปขายบ้าง
จากวันละ1ชิ้น กลับกลายเป็นวันละ10ชิ้น จาก1ลายก็เป็น10ลาย เธอบอกว่าจะหาลายใหม่ๆมาเพิ่มเรื่อยๆ จนตอนนี้มีมากกว่า40ลายแล้วครับ เธอบอกว่าต้องทำแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าสนใจงานของเธอ ไม่เบื่อกับงานชิ้นเดิมๆ คุณจอยเริ่มนำงานฝีมือของเธอไปฝากขายตามร้านต่างๆ
เขามาสอนแค่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนั่นแหละคิดมันจะทำได้หรือว่า เรายังทำไม่เป็นเลย คิดว่างั้นเอ๊ะจะทำได้เลยครูเขาก็บอก เฮ้ยจอยไอ้หัวไวนี่หว่าอะไรเงี้ยครูก็ชมกันอย่างนี้ทำได้เดี๋ยวครูหาตัวไอ้นั่นมาให้ตัวไอ้นี่มาให้ทำเขาเอามาเท่าไหร่มันก็ทำได้หมดแกะแบบได้หมดนะ
แม่ว่าลูกของแม่เก่ง
เก่ง <laughs> เก่ง
เก่งยังไงบ้าง
แต่เขาก็สามารถเลี้ยงตัวเขาเองได้แล้วแบบนี้
ญาติๆและคนรอบข้างต่างก็สนับสนุน เธอเริ่มนำผลงานไปฝากขายที่ร้านอาหารของญาติ ทำให้เธอเริ่มมีคนรู้จัก และก็มีผู้อุดหนุนมากขึ้น ทำให้เธอเริ่มมีรายได้เล็กๆน้อยๆ มาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว
รายได้จอยตอนนี้รู้สึกจะเป็นหลักแล้วแหละเพราะว่าคนเริ่มรู้จักเยอะแล้ว ก็เขาก็ช่วยแม่เขาได้เยอะเลยแหละดีใจภูมิใจนะแล้วก็อยากให้ทุกคนดูเขาเป็นตัวอย่างด้วยแหละอยากให้ทุกคนมองถึงจุดของเขาตรงนี้ว่าขนาดเขาเป็นคนที่ด้อยที่เดินไม่ได้อะไรเขาก็ยังแบบ มีความทะเยอทะยานที่แบบว่า ช่วยเหลือครอบครัว
เมื่อคุณจอยมีคนเริ่มรู้จัก และหลังเรื่องราวของเธอถูกเผยแพร่ออกไปตามสื่อต่างๆส่วนเธอก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไป เธอยังคงไม่หยุดพัฒนาผลงาน หาสินค้าใหม่ๆนำมาขาย จากแค่งานร้อยลูกปัดก็เอางานถักเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่มัดผม กิฟหรือพวงกุญแจ อีกทั้งยังทำคลิปลงในโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นคลิปที่เธอทำงานต่างๆทำให้มีผู้ติดตามชื่นชมฝีมือของเธอ หลายคนจึงอยากอุดหนุนสินค้าของเธอ ทุกวันนี้รายได้จากการขายพวงกุญแจลูกปัดของคุณจอยจึงกลายเป็นรายได้หลักของครอบครัว และนี่ก็คือรางวัลของคนที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตนเองครับ
ทีแรกก็ไม่คิดว่าไม่สำคัญว่าเราเกิดมาอย่างนี้แล้วไม่ต้องไม่เรียนก็ได้อะไรก็ได้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่คือว่าเราสื่อสารออนไลน์แล้วตอนนี้ก็คือมันเป็น เส้นทางใหญ่เลยที่ถ้าเกิดเราขายของออนไลน์เราก็ต้องใช้ตรงนี้ หรือเราคุยกับใครเราก็ต้องใช้ตัวหนังสือพิมพ์คุยกับเขา มาได้ไกลมากค่ะทีแรกก็คิดว่าคนจะแบบว่าช่วยอุดหนุนแค่แป๊บเดียวแค่แบบว่าสงสารแล้วก็เดี๋ยวก็ไป แต่บางคนก็กลับมา2รอบก็มี3ก็มี ก็ขายได้เรื่อยๆคือมาหลายปีแล้วค่ะ เหมือนแบบถ้าเกิดแบบคนที่แบบว่าเป็นเหมือนจอยอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าไปคิดน้อยใจอะไรมากก็คือแบบว่าเราต้องยอมรับความจริงและสู้ไปให้ได้แล้วถ้าเกิดเราคิดมากคนรอบข้างเราก็จะไม่มีความสุขด้วยเขาก็จะเครียดตามเราไปด้วยเราต้องสู้ไปกับเขาค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองอะอารมณ์ดีไหม
ดีค่ะมีแต่คนบอกว่าดีเกินไปด้วย
เออ ทำไมถึงอารมณ์ดี
เขาบอก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเชื่อมั่นว่าเรื่องราวของคุณจอยจะสามารถจุดประกายความฝันของใครหลายคน ทั้งคนที่ร่างกายสมบูรณ์ครบถ้วน หรือผู้พิการที่อาจอยู่ในช่วงวิกฤต จะกลับมาพลิกชีวิตลิขิตชะตาให้กับตัวเองได้ แบบคุณจอยครับ
ทุกอย่างมันดูปกติครับ
รู้แล้วรอด ถอดรหัสลับ
ผมเห็นน้องผู้หญิงหันมาแล้วก็กระซิบกับผมว่าช่วยด้วยครับ
ช่วยเหยื่อล่วงละเมิด